สวัสดีครับ มาพบพ้อกันคือเก่าครับผม กับช่องอีสานพลัดถิ่น เจนจิ channel ครับผม มื้อนี้ตำครับตำพี่น้องตำอีกแล้ว ตำแตงรวมทะเลครับพี่น้อง มีหมึกนี่ครับปลาหมึก หมูยอ อีปู หอย <laughs> ทั้งทะเลทั้งบนทะเลรวมกัน หัวหอยเชอรี่ครับ แล้วก็ กุ้งไปใช่ละ กุ้งนำหอยอันนี้นำครับ กุ้งจักอยู่ใสทับอยู่ข้างล่างหมดแล้วครับผม มามาบ่เว้าหลายครับแซ่บๆกันครับผม แซ่บๆกันครับ ส่วนมากผมสิเน้นหมูยอ นี่แหละครับผมแซ่บๆกันเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวครับกินข้าวกับตำแตงครับ ตำแตงรวม มันก็บ่แม่นรวมทะเลหรอกครับ มีทั้งหมูยอมีทั้งหอย กุ้งปลาหมึก หอยเชอรี่ หอยแมงภู่นะครับ แซ่บเลย อือฮึหอย <laughs> พี่น้อง ทางตรงไม่ต้องอ้อม ไข่ครับไข่ยางมะตูมเล่นเนี่ย เกลือบลงปาก เกือบหยาดบลงปาก ปลาหมึก โอ้มีกุ้งเจอแล้ว <laughs> เป็นสิวพี่น้องเอ้ย หัวบักใหญ่ นอนดึก สิวผู้บ่าว หอยแมงภู่ใส่หลายอยู่ครับ กุ้งก็หลายอยู่ครับโอ้ มันอยู่ข้างล่าง แซ่บคือเก่า ไข่ยางมะตูม หอยเชอรี่อยากเหนียวนิดหน่อยครับ หอยแมงภู่ทั้งหลาย จัดหมดกันนะ โอ้ หอยแมงภู่ <laughs>